PC Tractor สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้ำตาลอีกแล้วนะคะ ในเช้าวันศุกร์ที่ 21 มิถุนายนนะคะ วันนี้น้ำตาลจะพามาแนะนำนะคะ รถไถคูโบต้ารุ่น 49 แรงแล้วก็ 50 แรงกันนะคะ นี่สองคันนี้เลยค่ะ สวยๆเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบตัวรถกันค่ะ ด้านหลังสภาพแห้งๆนะคะ ไม่รั่วไม่ซึมฝาไฮไม่เคยเปิด ซีลล้อไม่เคยแกะนะคะ ส่วนผานหลังเป็นผาน6นะคะ ผาน6ของสยามสโตล่าอาจติดโคลนมาหน่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเอาไปรีวิวการใช้งานของ 50 แรงค่ะ เดี๋ยวดูไมล์ชั่วโมงกันนะคะ ไมล์ชั่วโมงคันนี้จะอยู่ที่ 1,418 ชั่วโมงนะคะ หลังคาสภาพสมบูรณ์นะคะ เบาะไม่ขาด ตัวนี้เป็นเครื่องเดิมเกียร์เดิมสีเดิมๆทั้งคันนะคะ ปากใบมีดก็ยังเหลืออีกเยอะนะคะ ยางสี่เส้นก็ใช้งานได้อีกนานค่ะ ตัวนี้นะคะจดทะเบียนปี 63 อุปกรณ์ของเรามีให้ 2 ชิ้นนะคะ ก็จะมีดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นช้างศึกนะคะ รุ่น 50 แรง คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 455,000 บาทนะคะ 455,000 บาทค่ะ เดี๋ยวมาดูคันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้เป็น MU 49 นะคะ 49 แรง คันนี้ก็จดทะเบียนปี 63 ค่ะ อุปกรณ์ก็มี 2 ชิ้น มีดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังนะคะ ล้อหน้าเป็นล้อใหม่นะคะ ส่วนล้อหลังก็ใช้ได้อีก 50-60% ได้ค่ะ ส่วนระบบไฟใช้งานได้ปกตินะคะ ทั้งสองคันเลย ส่วนสภาพด้านหลังก็แห้งๆนะคะ ไม่รั่วไม่ซึม ตัวนี้ก็ฝาไฮไม่เคยเปิดซีลล้อไม่เคยแกะเหมือนกันค่ะ ส่วนผานหลังก็เป็นผาน 6 นะคะของสยามสโตล่า สภาพหลังคามีแตกนะคะ มีแตกจุดนึง เดี๋ยวมาดูไมล์ชั่วโมงของคันนี้กันนะคะ คันนี้จะอยู่ที่ 838 ชั่วโมงนะคะ ไมล์น้อยๆนะคะ ตรงนี้เป็นเครื่องเดิมเกียร์เดิมสีเดิมๆทั้งคันเช่นกันค่ะ แต่ตรงผานนี้เราเก็บสีให้นะคะ แล้วก็ด้านหลังด้วยที่เก็บสี คันนี้จดทะเบียนปี 63 นะคะ ราคาคันนี้จะอยู่ที่ 505,000 บาทนะคะ 505,000 บาท ส่วนคันนี้จดทะเบียนปี 63 ราคาจะอยู่ที่ 455,000 บาทนะคะ วันนี้นะคะมาแนะนำรุ่น 49 แล้วก็ 50 แรง หากพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจคูโบต้านะคะ ทั้งสองคันนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชม ที่ร้านของเราได้นะคะ ที่ PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่สะดวกเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมได้ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0816004753 ค่ะ สุดท้ายนะคะก็อยากฝากรบกวนพี่ๆนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้ำตาลด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้ำตาลด้วย หากวันนี้น้ำตาลพูดผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้น้ำตาลก็ขอจบคลิปการรีวิว MU 49 แรงแล้วก็ L5018 ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ